สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการข่าวข้ามคืนทุกท่านครับ ดูเหมือนการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะยังไม่หมดไปนะครับ ยังไงแฟนๆรายการดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ เริ่มงานแรกกันที่ Arc Dental Clinic มาพร้อมกับคอนเซปต์ความสุขของคนทำฟัน มอบความสุขในการทำฟันให้คนไข้ ให้คนไข้ทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่ได้รับความสุขกลับไป มอบเวลาให้ผู้รับบริการได้เต็มที่ จนกว่าจะเข้าใจปัญหาช่องปากจริงๆ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียบ ทั้งขูดหินปูน จัดฟันเหล็ก จัดฟันใส รากฟันเทียม วีเนียร์และอื่นๆ อีกมากมาย
คนที่ยังกลัวการทำฟันอยู่นะครับ จริงๆแล้วการทำฟันเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนเนาะไม่ว่าใครก็ตามที่มีฟันอยู่ในปากเนี่ยมันก็ต้องต้องมีการดูแลมันนะครับเพื่อให้ฟันเนี่ยอยู่กับเราได้นานที่สุด เพื่อให้เรามีการบดเคี้ยวการเคี้ยวอาหาร หรือว่าการยิ้มอย่างมั่นใจอะไรพวกนี้มันก็จะมีส่วนกับคุณภาพชีวิตของเรา ไม่อยากให้ละเลยนะครับยิ่งปล่อยไว้นานปัญหามันยิ่งแย่มันยิ่งแย่ ก็แนะนำว่าถ้าสนใจมาทำก็ลองทักไลน์ของทางร้านหรือทาง Facebook ก็ได้เพื่อติดต่อว่าเออเวลาที่เราต้องการจะเข้ามาทำเนี่ยทางคลินิกยังมีคิวว่างอยู่ไหมก็คนไข้จะได้ไม่ต้องรอนานด้วย สามารถเข้ามาแล้วได้ทำการรักษาทันทีเลยนะครับ
สำหรับค่ำคืนนี้หมดเวลาของรายการข่าวข้ามคืนแล้วนะครับ ผมนิวนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลและทีมรายการขอลาคุณผู้ชมไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ